แกะกล่อง robot rb20 ลำโพงบลูทูธเสียงดีดีไซน์เลิศมีไฟ RGB ในตัวเป็นไงมาดูกันเลย อีกเรื่องหนึ่งด้วยขนาดของเจ้า RB20 นี่คือขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะ ผมแนะนำนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาไปผูกติดกับกระเป๋าเดินทางต่างๆนะครับ พอเราจะแกะออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับออกมานะครับ เราก็จะเจอสาย micro USB นะครับแกะออกมานะครับ เราก็จะเจอกับลำโพง RB20 ครับ สำหรับงานประกอบของเจ้า RB20 นี่คือแบบว่าดูดีนะอาจเนี่ยถือว่าเล็กมากนะเมื่อเทียบกับรถของเล่นเนี่ยประมาณนี้เองนะครับ ถือว่าเล็กสุดๆเลยนะครับอาจเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับว่ามันเหมาะมากกับการเอาไปแคมปิ้งสุดๆ เพราะขนาดที่เล็กแบบนี้นั่นเองนะครับปุ่ม power on นะครับ แล้วก็จะมีบวกลบนะครับสำหรับเร่งเสียงเบาเสียงนั่นเอง ซึ่งมีไฟ RGB นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ตามจังหวะของเพลงนี่คือทำให้เสียงเพลงเนี่ยดูสนุกมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ
รองรับบลูทูธ 5.1 นะครับ ใช้งานได้นานต่อเนื่อง 5 ชั่วโมงเลยนะ
ในส่วนของ micro SD ได้นะครับ เล่น MP3 ได้ในตัวนะครับ และนี่พอร์ตชาร์จนะ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อกันดูนะว่าจะเป็นยังไงไปนะครับ แล้วเปิดบลูทูธนะครับ จะเจอ robot RB20 นะครับ ก็กด Connect ได้เลยนะ ทดสอบฟังเพลงกันนะครับ ว่าเจ้า RB20 เสียงจะดีขนาดไหนนะครับ โดยรวมนะครับเสียงดีเบสแน่นนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ เหมาะสำหรับฟังเพลงดูหนังเล่นเกมมากๆเลยนะครับพอรู้ว่าราคามิตรภาพมากนะครับ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มสุดๆนะครับ ก็ถ้าสนใจนะ สามารถซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ